ในสยามจะมีข้าวมันไก่ซูวีเริ่มต้น หกสิบเก้า บาทอยู่ร้านนึงที่ทำตับซูวีมานุ่มอย่างกับฟัวกราเลยทุกคน
โฟกาสาขาประเทศไทย
วันนี้ป้าพามามาลองร้านข้าวมันไก่เฮียโก้เปิดใหม่ตรงสยาม ตอนแรกที่ป้าบอกว่าเป็นร้านข้าวมันไก่ซูวีก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีตั้งแต่ตับซูวียันหอยจอปูยักษ์ขนาดนี้ มาถึงป้าก็เปิดด้วยอกไก่สะโพกไก่ซูวีรุ่นโปรแม็กน้ำจิ้มมีสามแบบเต้าเจี้ยวพริกเซี่ยงไฮ้ขิงหอมปลาเราราดเป็นน้ำราดหน้าทุกอัน
อืมโคตรนุ่มละมุนมากเลยเนียน
ก็ไก่ซูวีอะปะ
อร่อยมาก
หันมาอีกทีตับไก่กึ๋นไก่เลือดไก่ก็ไปอยู่บนชามป้าป้าบอกกินเครื่องในมาทั้งชีวิตเพิ่งเคยเจอกึ๋นไก่ที่ฉ่ำขนาดนี้ครั้งแรก
อืม กลิ่นนุ่มมากดีทั้งข้าว ดีทั้งเครื่องใน แล้วโฟกาก็ไม่คาวด้วยนะ
ไม่ใช่โฟกัส
ปิดท้ายด้วยตับกระเทียมตอนแรกนึกว่าป้าจะอิ่มสรุปป้าจะตับซูวีมาเพิ่มดูทรงจะชอบจริง
โฟกาสาขาประเทศไทย อร่อยมาก
ป้าเปิดบุฟเฟ่ฟัวกราน้องก็เปิดบุฟเฟ่ไก่ทอดไก่ทอดมะพร้าวคั่วไก่ทอด original ไก่ทอดราดกระเทียมกินกับข้าวมันเฮียโก้เสิร์ฟมาเป็นถังสั่งเหมือนประชดชีวิต
อืมหอมมะพร้าว
เพิ่งเคยเห็น
เนื้อนุ่มมากกระเทียมเจียวกรอบๆได้เลย
น้องบอกเพิ่งเคยกินข้าวมันไก่ทอดที่แปลกขนาดนี้ไก่กรอบในนุ่มนอกข้าวมันหอมสาหร่ายเชฟร้านนี้น่าจะหาทำแต่ดันออกมาอร่อยจริง
ข้าวต้มข้าวมัน
ปิดท้ายด้วยน้ำซุปเอามาทำเป็นข้าวต้มสดกินสบายใจ
มานี่เรามาร้านข้าวมันไก่นะ อยากกิน
มาร้านข้าวมันไก่มาสั่งหอยจ้อปูยักษ์กุ้งกระเทียมผัดถั่วแขกหมูสับมา ทำไมมาบอกไม่รู้อะไรซะแล้วร้านนี้เขาเป็นแบรนด์ลูกร้านโกโก้สยาม
ใหญ่มาก
ชิ้นเดียวตัวหนึ่ง
ทั้งวัตถุดิบทั้งรสชาติสมมงตำนานร้านอาหารไทย สามสิบ ปี เป็นร้านข้าวมันไก่ซูวีที่ลูกเล่นเยอะรสชาติทำถึง จานเดียวเริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า น้ำจิ้มน้ำซุปเติมไม่อั้น โดยเฉพาะสาวกเครื่องในป้าบอกอยากให้มาลองจริง
เพิ่งเคยเห็นกึ๋นสีชมพู
ร้านข้าวมันไก่เฮียโก้สยามสแควร์ซอยสามเลยนะทุกคน